สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Seaza Seeyou กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนั่นเองค่ะ รีวิวอะไร รีวิวแท่งไฟค่ะ แท่งไฟของวงอะไรเอ่ย BTS นั่นเองของเราเป็น ARMY นะคะ เราจะรีวิวเป็น Army Bomb World ล่าสุดเลยนะคะ Light Stick Official Special Edition นะคะเวอร์ล่าสุดที่ออกมาก็คืออันนี้ปี 2020 เนอะก็เราจะมาแกะกล่องให้ดู ก็แกะกันเลยค่ะ ก็ในกล่องนะคะ พอแกะออกมานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าตัวแท่งไฟนะคะ เจ้าตัวแท่งไฟนี้ก็จะมีตรงนี้จะเขียนว่า BTS นะคะ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ BTS อีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า Army ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ Army นะคะ ก็แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเขียนว่า Map of the Soul นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดแท่งไฟ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรปรับสีเนาะในกล่องนะคะก็จะมีอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นการสแกนกับถุง แล้วก็สาย อันนี้การสแกนก็สามารถเอาไปสแกนที่แอปได้นะคะ แอป Weverse ที่ซื้อ Army Bomb มาก็จะได้แบบ point ซื้อแบบช่วงนี้ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> มีถุงค่ะ อันนี้จะเป็นถุง ถุงจะเขียนว่า BTS แล้วก็ Special Edition นะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า Army เช่นเคย เอาไว้ใส่แบบเวลาไปคอนเนี้ย แต่มันดูบอบบางมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสายนะคะที่เขียนว่า Army ด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า BTS เป็นสายสีเงินนะคะ เอาไว้แบบตรงนี้เป็นค่อนข้างใส่ยากนิดนึงเราจะทำให้ดูนะถึงแม้มันจะช้า
A few moments later.
มาดูในของในกล่องอีกนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ อันนี้แค่แบบน้ำจิ้มล้อเล่นค่ะ ในกล่องก็จะมีอันนี้จะเป็นคู่มือนะคะ ก็จะมีทุกภาษานะคะ มีภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนยกเว้นภาษาไทย สุดท้ายในกล่องนะก็จะเป็น การ์ดค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น leader ของเรานั่นเองนะคะ คุณนัมจุนมี พี่จิน เจโฮ ชูก้า จีมิน นี่จะเป็น main ของเราเองนะคะ วีให้ดูชัดๆแล้วก็มักเน่ทองคำมักเน่ลายของเราจองกุค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดไฟให้ดูนะคะ ก็วิธีการใส่ถ่านนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีรางถ่านมา จะใช้เป็นถ่าน 3 ก้อนนะคะ ใช้ขนาด 3A 3 ก้อน ระวัง แบบว่าอย่าใส่แบบผิดนะคะ ไม่งั้นมันจะเปิดไม่ติด ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วเราจะเปิดให้ดูกันนะคะ มันแบบสว่างมากทุกคน เดี๋ยว จะปิดไฟให้ดูใช้เป็นไฟฉายได้เลยนะคะทุกคน เห็นความสว่างของอันนี้ไหมทุกคน มันแบบสว่างมาก ดู สว่างขนาดไหนคิด ทุกคนก็ได้แบบเห็น ความสว่างของมันเต็มตาแล้วใช่ไหมก็ อันนี้ที่ว่าเป็นปุ่มปรับไฟอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปรับความเร็วไฟอะไรประมาณนี้ แล้วก็เร็วกว่านี้อีก ไฟกระพริบเหมือนอยู่ในผับ ก็ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะ ก็ ลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย